อยากกินตำแจ่วปลาแดก คั่วบักพริก คั่วพริก คั่วหอม คั่วกระเทียม เราก็สิใส่ ใส่ปลาแดกตอนกับข้าวเหนียวร้อนร้อนจ้ำ นึกอยากอันใดก็เฮ็ดไปซั้นล่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วก็กินได้ก็บ่หลายดอกจ้ะ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดกินเอง เพราะว่าไปซื้อเขามันบ่แซ่บ เห็นบ่นี่ คั่วหอม คั่วกระเทียม บักพริก บักพริกอ่อนนะคะ พริกหน่วยขาวขาวบ้านบ้านเรา ตำตำตำ บ่ต้องให้มันละเอียด แล้วเราก็สิไปเอาตอนปลาแดกมาตำใส่จักหน่อย แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ตำแจ่วนี่ล่ะ อื้อ แนวมันแซ่บ บ่แซ่บก็เฮ็ดจั่งใด มันหากินยากตั่วนำตลาดเขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดบ่แซ่บเนาะ เขาเฮ็ดส่วนหลาย มันบ่หอม อันนี้บักพริกเราก็บักพริกขาว บักพริกขี้หนู พริกนำบ้าน อ่อนอ่อนจ้ะ แซ่บแซ่บ เฮ็ดเด้อผู้ใดอยาก ใส่ตอนปลาแดกลงไปจักหน่อย เดี๋ยวสิไปตักปลาแดกมาใส่